Bet เยอะก็หมดเยอะนะ เอ้ยเอ้ย มาดิ มาดิ ขอ แบบนี้โหเข้า free game ที่เป็น150นะ โอ้โห โคตรลุ้นรอบนี้ตาย ฮัลโหล ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเป็ด อ๋อ ไม่ใช่สิ น้องเป็ดนะ โอ้ชื่อช่องตัวเองก็ยังลืมนะ วันนี้น้องเป็ดก็จะมาเล่นเกมจากค่ายสล็อต pg นะคุณผู้ชมเกม Double Fortune นะ กับทุน 3,000 บาท เป็นเกมที่หลายๆ คนก็ไม่ค่อยหยิบยกมาเล่นเนาะ ด้วยความที่เราไม่เคยได้หยิบยกมาเล่นเนาะ เราก็เลยจะหยิบยกมันมาเล่นนะ งงไหม โอเค จัดมา ช่วงนี้ PG เขาบอกว่าให้ไปลองเล่นเกมเก่าๆดู เนี่ย เก่าพอไหม โอเคจ้าบเลย มาถึง auto bet 90 บาท เปิดเพลงอย่างกับดีเจนะวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะ หรือว่าเราจะสนุกคนเดียวก็ได้ ใครไม่สนุกเราสนุกคนเดียวก็ได้นะ เราเครียดมา 7 ปีแล้ว <laughs> ก็ถือว่าน้องเป็ดไม่ได้พูดอะไรนะคุณผู้ชม เรามาดูเกมเราดีกว่านะ กับเกมฮ่องเต้หรือการแต่งงานของชาวจีนนะ วันนี้มาดูมันจะแตกขนาดไหน อันนี้เป็นคลิปแรก ไม่ใช่คลิปแรก คลิปที่ 3 ของช่องนะสำหรับ 3 คลิปก่อนก็น้องเป็ดลงเป็นโลมาเนาะ รุ่น scatter โอเคยังไม่มา โอ้โห คือที่เลือกเพลงมามันขนาดนี้ก็ค่อนข้างเก็บกดนะคุณผู้ชม น้องเป็ดออกแนวเก็บกดนิดนึง ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างนะ ก็เปิดเพลงฟังแม่งคนเดียวนี่แหละ ก็เป็นการสร้างความสุขให้ตัวเองนะ เพราะคนที่เขาบอกว่าเขาจะสร้างความสุขให้เขาไม่ทำตามสัญญานะ เอาอีกแล้ววนเข้าเรื่องนี้ตลอด ก็ลืมฟังแล้วก็ลืมมันไปนะคุณผู้ชมไม่ต้องสื่อไปโยงเข้ากับอะไรนะ เฮ้ย จูๆไว้ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเราไปเจอกันที่คอมเมนต์แรกนะ ในคอมเมนต์แรกก็น้องเป็ดก็ลงอะไรไว้ให้พี่ๆอ่านนะ โอเค ตอนนี้โอเค ตอนนี้ scatter เข้าคุณผู้ชม free game เข้าแล้วนะ มา เราจะพูดติดกันทำไมเนี่ย มาจัดมา8 free spin start ไปเลย โอ้โห ทุนเหลือ1,300มาดูกัน มันจะจวดขนาดไหนนะ free game ของเกมนี้ โอเคได้บวกเพิ่มมา2นะ น้องเป็ดอยากบวกเงินนะจุดนี้ไม่ได้อยากบวก เริ่มมา เราต้องเล่นอยู่บนพื้นฐานของความใจเย็นนะ เราต้องมีจักรยานในการเล่นนะสำหรับเกมอะไรพวกนี้ เวลาได้ก็ได้จริงเวลาเสียก็โอ้โห เสียจัดๆอย่าลืมมีจักรยานนะคะคุณผู้ชม โอเค big win เข้าจัดมา 1,620 สวยๆ แบบนี้น้องเป็ดปลื้มนะ สุดจัดประหลัดบอก โอเค จบไปที่ 2,125 บาทสำหรับการเข้าฟรีเกมครั้งนี้นะ เอ้ย อย่าว่ามาอีก เฮ้ย จะมาอีกก็เกินไป รู้สึกน้องเป็ดรู้สึกตัวเองไม่ค่อยเต็มนะวันนี้ หรืออาจจะเป็นเกินๆนิดนึงนะวันนี้ ไม่ได้โดนตัวไหนมานะ ไม่ต้องถามนะว่าโดนตัวไหนมา ยังปกติดี อาจจะนอนน้อยนิดหน่อย เพราะอะไร เพราะเอาเวลาไปปั่นดึกๆ จะว่าไปใครมี สูตรลับสูตรเด็ดเทคนิคลับเทคนิคเด็ดบลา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 อะไรก็ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย เนี่ยเหมือน มีท่านผู้ดูเขาบอกว่าเนี่ยให้ไปเล่นเกมเก่าๆเนี่ยน้องเป็ดก็มาเล่นเกมเก่าๆนี่มาดูสำหรับเกมเก่าๆวันนี้ อุตตะ ว่ายาวๆวนไปนะตอนนี้ว่าวยาวๆวนไป รักกันรักกันอีกอีกโอ้ ยังรักกันไม่มากพอนะ ก็ไปอย่างใจเย็นเรื่อยๆนะ ใครที่เข้ามาดูน้องเป็ดก็ฝากกด ไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กดอะไรมันกดอะไรได้ก็กดให้หมดเลย ก็จะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ช่วยเอ็นดูน้องเป็ดด้วยนะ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  ความจริงช่องนี้น้องเป็ดก็ทำมานานแล้วแหละ แต่ว่าลงได้แค่ 2-3 คลิปนะ แล้วก็ ไม่ได้ทำอีกเลย ตอนนี้ก็กลับมารื้อฟื้นมันนะ ก็จากนี้ไปก็อาจจะลงเกือบทุกวันนะ อาจจะวันเว้นวันเกือบทุกวันเลย แต่ว่าหลักๆน่าจะลง pg หรือไม่ก็เกม ใหม่ๆนะ อาจจะมีเกมใหม่ๆเข้ามาเพิ่ม เราต้องสรรหาอะไรใหม่ๆเล่นเรื่อยๆเนาะ พักกินน้ำแป๊บนะคะ พูดเยอะเจ็บคอ มันค่อนข้างว่าวนะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้เหลือ 2,400 ถ้าเกิดว่าเราเล่นจากนี้ไปแล้วมันไม่เข้าฟรีเกม มันน่าจะหมดนะ โอเค เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อยมา ขึ้นไปที่ 90 บาทอีกแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ก็ 90 บาท แล้วก็ออโต้ไป ก็ หลังๆวันนี้ PG แบบปล่อยเกมมาเยอะเยอะมากเลย แต่ว่าเกมใหม่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้นะก็เลย เอ้ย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 เคเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว free spin มาอีกแล้ว บวกมาอีก2อยากบวกเงินมั่งอยากบวกเงินไม่ได้อยากบวกฟรี เข้า free game รอบนี้คล้ายๆรอบก่อนเลยคือทุนเราก็เหลือประมาณเนี้ยทุนเหลือประมาณเนี้ยแล้วมันชอบเข้า free game เนาะ จัดมา big win อีกแล้ว 2,700 โอ้โหรอบนี้เยอะรอบนี้เยอะ จัดมาอีก เฮ้ย มีแววดีแล้วคุณผู้ชม มาดีมาดี โอเค รอบนี้ 3,800 สำหรับฟรีเข้า bet 5เอ้ย bet 90 นะ โอ้เดี๋ยวนี้เลอะเลือนนะสงสัยนอนดึก น้องเป็ดสยางจัดมาเลย150ตอนนี้ เพิ่มไปเป็น150แล้วนะคุณผู้ชม กลับไปวอนขอให้มันเข้า free game อีกรอบสิ เข้าหน่อยสิ bet เยอะก็หมดเยอะนะเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิขอแบบนี้โหเข้า free game ที่เป็น150นะโอ้โหโคตรลุ้นรอบนี้ตานี้มาดู ครั้งแรกมาก็จ้าบแล้ว เอาดี อย่าว่าว โอเค มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาอีกมาอีก นั่นแหละโอ้โหเยอะ โอ้โห โอ้โหผู้ชม big win โอ้โห 12,400 ยิดเค แบบนี้น้องเป็ดชอบนะ พอละวันนี้ ทุน 3,000 โอ้โหแต่20,000ไปแล้วอะ นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยแต่เยอะคุณผู้ชมเฮ้ยมันเยอะอะมันเยอะมันเยอะแบบเยอะมากๆโอ้โหมาอีกหมื่น ไอ้ป้า อุตตะ อิดเคโคตรสวย โอ้โห เฮ้ยแบบ ไอ้ทุน 3,000 อุ้ย โอ้โหจัดมา total win total win ดูผู้ชมดู total win ที่ 31,000 โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะเรามีทุนมา 3,000 นะเนี่ยดู ทุน 3,000 ตอนนี้กำไรเราทั้งหมด 3,600 อะกำไรล้วนๆ 3,300 โอเคพอแล้วสำหรับเกม Double Fortune วันนี้นะเกม จาก ค่าย pg เนาะ ก็ฝากติดตาม channel น้องเป็ดด้วยนะน้องเป็ดเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปทุกวันนะคะสำหรับวันนี้โอ้โหกำไรแน่นๆอย่างงี้ก็ต้องพอแหละเนาะ สำหรับวันนี้ก็ bye bye เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ